สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ฮอกไกโดนะคะก็เดี๋ยวเรากําลังจะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะคะก็ต้องบายบายกับสาวญี่ปุ่นสองสาวนะคะที่ดูแลเราที่นี่นะคะนี่คุณเอนโดและคุณโนนากะนะคะซึ่งเราก็ได้มีของฝากเล็กๆน้อยๆจากเมืองไทยให้เขาด้วยนะคะแล้วนี่ก็เขากำลังจะเปิดดูกันละเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงให้เจโต๊ะมิชแตแเน่ยาดมนั่นเองค่ะนี่ฮมกว่เดี๋ยววะ

ต้นとんなวด์ช <noise> ก<楽>ันเนเป็นกลิ่นสมุนไพรใช่มแต่ก็คือกลิ่นไม่แรงเท่ามินาทัมเนาะน่ารักด้วยเหรอคาร์ไวเอนโซโซโซฮนน่าณที น่นนั่นไม่นั่นไม่นั่นไนั่นไม่นั่นมนั่นไม่นันม่นั่นไม่นั่นไม่นั่นไมม่นั่นไม่นั่นไม่นั่น่น่นไม่ั่นั่่นั่น่ไมไม่นันม่ไม่่นนน タイにいったらね安いんですよ1個ね20バーツぐらい60円チンドントークノーマンハイハイ1バー円のプラマンなんか入ってるのこれこれねあのね 洋服นิこเกตนิอ,是是 like อเนะอะทตารいว่าไี่วะนะ่อย่่ากเดี๋ยวเวลาที่นั่งประชุมแล้วแบบง่วงๆอะไรเงี้ยจะแอบเอามาดมนะคะจะได้ตื่นณโน่นตกี้ในสกมัสะ าเดกมัจใช้เวลาคัดจมูกแล้วกันนะคะเวลาที่แบบว่าน้ำมูกคุณะแล้วก็ได้สูบอยู่ได้กั่งก่ออยู่ได้นานแค่ไหนหรอไม่ได้จิกเน่หเาหล่อนทีก็จะชิน้นไหนตรง ถ้าใช้เว่บ่อยนี่ก็ไม่น่าอยู่ได้ถึง1เดือนนะคะอาผมอะ่ะอตาเยกี้เยสกี้เยก้โอเค,อเคของไทยนะคะดีฉจจันจะตัดเขาไม่ไดนเด็กๆบายบาย,บาย,บาย